วันนี้โอป้าจะมากินแอปเปิ้ลนะคะสองแม่ลูกไม่ชอบ สองแม่ลูกไม่ชอบ ลองมากินไหมมาไหม วันนี้กินหรือเปล่า แหมพอมีกล้องกินเลยนะ อ่ะแจมมาไหม แม่เต็มค่ะเพชรแตมเขาเน้นแต่โปรตีนนะคะ กับกล้วยปิ้ง กินหรือเปล่าถ้ากินมาเร็วมา กินหรือเปล่าถ้ากินใส่ผ้ากันเปื้อนนั่งลงดีๆค่ะ อะไรติดจมูกเนี่ย หนูไม่กินหนูก็ไม่กินสิลูก เอาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีนะคะ ถ้าน้องไม่ค่อยกินนะคะ เราก็ขยันป้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันเขาก็จะกินเองค่ะ แม่ป้อนเปียเป็นหลักแล้วนะ โอปป้าเคี้ยวตุ้ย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  โหตาหวานเลยตาหวานเลย แล้วป้อนไปป้อนมาเดี๋ยวเขาก็กินของเขาไปเรื่อยๆค่อยๆขยันป้อนไปเรื่อยๆนะคะ
จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณวันเพ็ญ บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลจระเข้น้อยอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองถูกน้ำท่วมมาแล้วถึง1 สัปดาห์ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลจระเข้น้อยที่มีอยู่ 315 ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะส่วนที่บ้านเรือนสร้างเพียงชั้นเดียวไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านอย่างเป็นสุขได้ ขณะนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 3 ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับด้านหลังของผมเป็นเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาจะเห็นได้ว่าได้มีการพังลงไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้มวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนซึ่งณจนถึงขณะนี้เป็นเวลากว่า1 สัปดาห์แล้ว เราไม่มีรถเรา มันไม่มีเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีแต่ผู้หญิง ใช่แล้วมันก็มาข้างหลัง เราแตกมาตรงนี้มันก็เข้าข้างหลังเลย
อิ่มหรือยังลูก
จ้ะ
อิ่มแล้วใช่ไหม เก่งมาก อิ่มแล้ว
จมหมดได้มาแค่คนละชุดสองชุดเด็กๆแล้วเรามีคนท้องเรามีลูกท้องด้วย
อิ่มแล้วนี่ <laughs> อิ่มแล้วก็อิ่มสิลูก งำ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 
ส่วนภรรยานั้นเปิดเผยว่าระดับน้ำเริ่มลดลงบ้าง
กินเศษให้หมดไหม
หน้านี้แล้วจะอยู่บนชั้นสองของบ้านแต่น้ำก็ท่วมถึงพื้นชั้นสองให้ต้องพายเรือเข้าไปในบ้านด้วยความยากลำบาก
อิ่มแล้วเหรอ เศษก็ไม่เอาเหรอ เก่งมากลูก